ย้อนกลับไปเมื่อ 50 ปีก่อน ตอนนั้นภาพจำของแวมไพร์ที่มีชีวิตอยู่ในอเมริกานั้น ยังไม่ได้รับความน่าสนใจ แพร่หลาย และชัดเจนเท่าที่ควร จนกระทั่งการมาถึงของนวนิยายเล่มหนึ่ง ที่เปลี่ยนภาพจำของแวมไพร์ในอเมริกาไปตลอดกาล อย่าง Salem's Lot และในวันนี้ HRD Horror Document ก็จะขอนำทุกท่าน ร่วมย้อนรอยประวัติการสร้างหนัง เรื่องราวของนิยายแวมไพร์ที่โด่งดังมากที่สุดในช่วงยุค 70 รวมไปถึงเบื้องลึกและเบื้องหลังกว่าจะออกมาเป็นหนังแต่ละภาคนั้น มันต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง กับย้อนตำนาน Salem's Lot Salem's Lot เป็นนวนิยายสยองขวัญที่ถูกเขียนขึ้นโดยสตีเฟน คิงในช่วงปี 1975 เรื่องราวของนักเขียนที่มีชื่อว่าเบนเมียส ซึ่งได้กลับมาที่เมืองเยรูซาเล็มสล็อตหรือเรียกสั้นๆว่า Salem's Lot ในรัฐเมน สหรัฐอเมริกา ซึ่งตัวเขานั้นเคยอาศัยอยู่ตั้งแต่อายุ 5 ขวบจนถึง 9 ขวบ แต่แล้วเขากลับพบว่าคนในเมืองกำลังจะกลายเป็นแวมไพร์กันหมด จุดตั้งต้นของนวนิยายเรื่องนี้มาจากในช่วงหนึ่ง ที่เขากำลังเข้าคลาสสอนการเขียนนิยายแฟนตาซีและวิทยาศาสตร์ที่ Hampden Academy โรงเรียน high school ในรัฐเมน ซึ่งหนึ่งในหนังสือที่เขาหยิบยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างในคลาสก็คือ Dracula ของบรามสโตรเกอร์ ซึ่งเขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะเกี่ยวกับมัน ในคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งรับประทานอาหารเย็นกับภรรยา เขาพูดขึ้นมาว่า จะเป็นไงหากเคานต์แดร็กคูล่ากลับมาที่อเมริกาในช่วงศตวรรษที่ 20 กันนะ เขาก็น่าจะโดนแท็กซี่ชนตายแถวพาร์คอเวนิวนะ ฉันว่าให้เขากลับมาแถวเมืองเล็กๆดีกว่า ภรรยาของเขาเอ่ยตอบกลับมาในทันที ซึ่งตัวคิงก็โคตรที่จะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ เขาเลยกลับมานั่งคิดต่อว่า งั้นไม่ให้ลงนิวยอร์กและให้มาลงในเมืองเล็กๆสงบๆตามคำพูดเมียแล้วกัน หลังจากนั้นเขาจึงเริ่มลงมือเขียนนวนิยายที่มีชื่อว่า Second Coming แต่เขาก็ได้เปลี่ยนมาใช้ชื่อว่า Jerusalem's Lot ตามคำแนะนำของภรรยาอีกเช่นเดิม โดยหนึ่งในแรงบันดาลใจของคิงนั้นก็คือเมื่อเขาอายุได้ 8 ขวบ ในคืนหนึ่ง เขาฝันเห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกแขวนคอห้อยลงมาจากแขนของนั่งร้านบนเนินเขา บนศพนั้นมีป้ายที่เขียนว่าโรเบิร์ตถูกเผา ศพกำลังถูกนกรุมทึ้ง แต่เมื่อลมพัดผ่าน ศพพลิกตัวกลับมา เขาจึงเห็นว่ามันเป็นใบหน้าของตัวเขาเอง จากนั้นศพก็ลืมตาขึ้นและมองมาที่เขา คิงลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับกรีดร้อง และในอีก 16 ปีต่อมา สตีเฟน คิงก็สามารถใช้ความฝันนั้นเป็นหนึ่งในภาพหลักในนวนิยายเรื่อง Salem's Lot ได้ และคิงก็ได้เปลี่ยนชื่อศพในเรื่องให้กลายเป็นโฮวี่มัสเทน ซึ่งต่อมาสำนักพิมพ์ของคิงก็ได้ย่อชื่อหนังสือให้เหลือใหม่แค่ Salem's Lot เพราะกลัวว่าผู้อ่านจะไม่ยอมซื้อหนังสือที่มีชื่อคล้ายกับหนังสือศาสนามากจนเกินไป ซึ่งตัวนวนิยายก็ประสบความสำเร็จมาก สตีเฟน คิง สามารถผสานเรื่องแต่งและความสยองขวัญให้มันดูสมจริง จน Salem's Lot กลายเป็นนิยายที่โด่งดัง อีกทั้งยังกลายเป็นหนึ่งในนิยายเรื่องโปรดของเขาอีกด้วย ซึ่งตัวนวนิยายนั้นก็ได้ถูกนำมาดัดแปลงเป็นเวอร์ชันคนแสดง ครั้งแรกในปี 1979 เป็นมินิซีรีส์ 2 ตอนจบที่กำกับภาพยนตร์โดยโทบี้ ฮอปเปอร์ และนำแสดงโดยเดวิด โซล และเจมส์ มาร์สเดน หลังจากที่ Warner Brothers ได้รับลิขสิทธิ์ในการสร้างหนัง Salem's Lot ผู้สร้างภาพยนตร์หลายคนก็ได้พัฒนาบทภาพยนตร์ขึ้นมาหลายร่าง แต่ก็ไม่มีร่างไหนน่าพอใจเลย ริชาร์ด โคลบิส โปรดิวเซอร์ของหนังจึงได้ตัดสินใจว่าในเมื่อนิยายมันมีเนื้อเรื่องที่ยาว มันคงดีกว่าถ้าหากทำมาฉายทางทีวี เขาและพอล โมนาชได้ทำการช่วยกันร่างบทขึ้นมาใหม่ โดยยึดเนื้อหาเดิมของคิง แต่เปลี่ยนรายละเอียดบางอย่าง ตัดตัวละคร หรือรวมตัวละครหลายตัวให้กลายเป็นตัวละครเพียงแค่ตัวเดียว รวมไปถึงเปลี่ยนตัวละครหัวหน้าแวมไพร์อย่างเคิร์ต บาโล จากตัวร้ายที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ ให้กลายเป็นปีศาจที่มีรูปร่างอัปลักษณ์และน่ากลัว การถ่ายทำเริ่มขึ้นด้วยงบประมาณเพียงแค่ 4 ล้านเหรียญ แต่หลังจากการออกฉายทางทีวี ตัวหนังก็ได้รับเสียงวิจารณ์ในเชิงบวกมากมาย มีแฟนคลับเดนตาย พร้อมอีกทั้งยังมีผลกระทบอย่างมากต่อหนังแวมไพร์อีกด้วย พร้อมกับการกลับมาในภาคต่อในอีกหลายปีต่อมา A Return to Salem's Lot เป็นหนังภาคต่อโดยตรงที่ออกฉายในปี 1987 เขียนบทและกำกับโดยแลร์รี่ โคเฮน เล่าเรื่องราวของนักมนุษยวิทยาและลูกชายของเขาที่ต้องกลับมาเผชิญกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ และแวมไพร์ในเมืองเล็กๆ ชื่อเจรูซาเล็มสล็อต ซึ่งแต่เดิมแลร์รี่ โคเฮนคือหนึ่งในนักเขียนบทที่พัฒนาหนังภาคแรก แต่ว่าถูกทาง Warner Brothers ปฏิเสธ และในอีกหลายปีต่อมา สตูดิโอก็ได้เสนอโปรเจกต์ให้เขาหลายอย่าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นโปรเจกต์หนังที่เน้นไปที่ตลาดโฮมวิดีโอโดยตรง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือภาคต่อของ Salem's Lot ที่เป็นเนื้อหาเรื่องราวใหม่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนิยายของสตีเฟน คิง ซึ่งตัวหนังก็ได้รับการเปิดตัวที่เทศกาลหนังเมืองคานส์ในปี 1986 และออกฉายแบบจำกัดโรงในปีถัดมา ก่อนจะลาโรงและถูกลืมเลือนไปจากผู้ชมแบบเงียบๆ และล่าสุดกับ Salem's Lot จากปี 2024 ภาพยนตร์เวอร์ชันรีเมคที่เขียนบทและกำกับโดยแกรี่ ดาเบอร์แมน ผู้เขียนบทผู้อยู่เบื้องหลังหนังดังหลายเรื่องในจักรวาล The Conjuring และ It ทั้งสองภาค ที่มุ่งมั่นดัดแปลงเนื้อหาจากนิยายอีกครั้ง การประกาศสร้างภาพยนตร์รีเมคเรื่องนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในปี 2019 เพราะมันจะถูกคุมงานสร้างโดยเจมส์ วาน และได้แกรี่ ดาเบอร์แมน ผู้ที่ดัดแปลงงานของคิงจนประสบความสำเร็จมาแล้วจาก It มาทำหน้าที่เขียนบท แต่โครงการก็ล่าช้ามาก จนกระทั่งมีการประกาศว่าแกรี่ ดาเบอร์แมนจะมารับหน้าที่กำกับด้วย ก็ทำเอาใจใครหลายคนลุ่มๆดอนๆ เนื่องจากภาษีจากงานกำกับหนังสยองขวัญของเขานั้นไม่ได้ดีมากเท่าที่ควร ตัวหนังประสบปัญหาด้านการออกฉายมาก เลื่อนแล้วเลื่อนอีกจากปี 2022 จนมาในปี 2024 ที่ทางผู้สร้างได้ตกลงปลงใจที่จะนำหนังเรื่องนี้ลงสตรีมมิ่งอย่าง HBO Max เพราะเหตุหยุดงานประท้วงของเหล่าทีมงานและนักแสดงในปี 2023 รวมไปถึงความคิดเห็นส่วนตัวของสตีเฟนคิงที่ไม่ค่อยดีต่อหนังเรื่องนี้สักเท่าไหร่ทำให้ผลสรุปของหนังเรื่องนี้ไปลงเอยที่สตรีมมิ่งแทน และสุดท้ายไม่ว่าจะอย่างไรนวนิยายเรื่อง Salem's Lot ก็เป็นนิยายที่สามารถวางรากฐานให้กับนิยายและหนังแนวแวมไพร์ยุคใหม่ในอีกหลายต่อหลายเรื่องในอีกหลายปีต่อมา รวมไปถึงสามารถสะท้อนภาพและผสมผสานในเรื่องของอำนาจการปกครอง การเมือง และความสยองขวัญได้อย่างลงตัวในทุกมิติ และถ้าหากใครชื่นชอบหนังและตัวละครสยองขวัญก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่ม Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะว่าเราไม่อยากให้ทุกคนพลาดเรื่องราวจากหนังสยองขวัญที่กำลังจะตามมาอีกในอนาคต กับ Horror Document สารานุกรมสำหรับคนรักหนังสยองขวัญ